สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kamonlak.Kamonlak ค่ะ วันนี้ข้าวจะมาเล่าเรื่องอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็จะอยู่ในหมวดในศิลปหัตถกรรมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นศิลปหัตถกรรมตอนประถม เป็นเรื่องราวที่ก็ในอดีตเนาะ ขออนุญาตไม่พูดว่าเขาคือใครนะคะ ไปกันเลยค่ะ นั่นก็มีอยู่ว่าตอนนั้น ตอนประมาณป.3 ค่ะ คืออย่างที่รู้ๆว่าข้าวก็แข่งศิลปหัตถกรรมมาตั้งแต่ป.2 ป.3 เป็นปีที่ 2 ที่แข่งค่ะ ก็แข่งอย่างเดียวกับป.2 เลยค่ะ คือแข่งวาดโปรแกรม Paint พอไปชนะระดับสหมา ต่อไปเป็นระดับเขต แล้วมาแข่งที่โรงเรียนหนองยาไซวิทยานี่แหละค่ะ เข้าไปในห้องแข่งก็เช็คทุกอย่าง โอเค พร้อมแล้ว แล้วก็ถึงเวลาแข่ง ก็แข่งแข่งไปวาดรูปก็แบบอุ้ยมีความสุขมากเลยวาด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  เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วแบบเสร็จค่ะ เสร็จ ไม่รู้ว่ามือไปโดนเมาส์หรือไปโดนอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็นหน้าจอใช่ไหม ปกติเกณฑ์กฎของเขาอะคือ ก่อนจะเสร็จอะคือรูปภาพมันต้องเต็มไง มันต้องเต็มจอ 100 100 พอดี น่าจะไปโดนปุ่มอะไรสักปุ่มอะไม่ได้ดูไง มันก็เลยทำให้ภาพอะย่อเหลืออยู่ 50 นี่เป็นจอใช่ไหม มันจะเหลืออยู่ตรงเนี้ย 1/4เออ แล้วแบบกรรมการก็คือเปิดยังไงเขาก็ดูอย่างนั้น เขาก็ตัดสินอย่างนั้นเลย แล้วแบบมันเปิดอยู่อย่างนั้นไง แล้วแบบมันก็ผิดกฎอ่ะ เขาก็เลยปรับให้อยู่ที่ 10 ไปเลย ที่สุดท้าย เสียใจ แล้วพอหลังจากนั้นก็แข่งเสร็จใช่ไหม ก็กลับโรงเรียน กลับมาที่โรงเรียนแล้วแบบ คือครูที่โรงเรียนเขาก็แบบมันจะมีแข่งอีกอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย คราวนี้เขาก็ประกาศว่าแบบแต่ละกลุ่มสาระแต่ละอันคือได้ที่เท่าไหร่บ้าง เออ เขาก็พูด แล้วเราก็ต้องยืนอะแล้วเราก็ต้องยืน แต่เราได้ที่ 10 ซึ่งพอประกาศแล้วแบบมันรู้สึกอายมาก <laughs> มันรู้สึกอายมากๆเลย อายอาย บางคนอาจจะเจอคนแบบที่เขาเจอก็คือเขาคนเนี้ยเป็นคนก็ชอบพูดเล่นแต่แบบพูดแรงๆอะเดินมา คือตอนนั้นกำลังจะกลับบ้าน จะกลับบ้านเนี่ยแหละเลิกเรียนเสร็จแล้ว ก็วันนั้นที่ไปแข่งเนี่ยแหละกลับมา คราวนี้เขาก็เดินมา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แพ้กลับมา สมน้ำหน้า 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 เขาพูดอย่างนี้เลยนะ พูดอย่างนี้เลย ด้วยความที่เราก็เด็ก ไม่ได้คิดอะไรมากมาย มันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ข้าวอยากจะทำมันให้ได้อะอยากจะแข่งคอมให้ชนะ อยากจะทำให้เขาเห็นว่า เราทำได้อะก็ไม่ได้ติดต่อเขาค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าโกรธไหม ไม่นะ ไม่โกรธหนูไม่รู้ว่าเขา ตอนนั้นที่เขาพูดอะเขารู้สึกยังไงแล้วเขาคิดอะไรอยู่ เขาต้องการจะเยาะเย้ยเราหรือว่าเขาก็แค่พูดเล่น โหแต่ถ้าคิดนะก็เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะมากเลยนะเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ เอาแค่นี้เนาะ เรื่องนี้เอาแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เป็น vlog ที่โรงเรียน เพราะว่าจะเปิดเทอมแล้ว มาดูกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย